F-18 ตกทะเลแดง สหรัฐสอยกันเอง หรือเยเมนโจมตี วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มีเรื่องฮือฮาสะพัดทั่วโซเชียลมีเดียนะคะ และแม้แต่สื่อหลักทั้งหลาย เรื่องบินรบของสหรัฐ F-18 ตกทะเลแดงค่ะ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แนวรบในตะวันออกกลางยังคุโชนหนักนะคะ โดยเฉพาะที่เยเมน เมื่อสามอ หรือที่เรารู้จักกันคืออเมริกาอังกฤษอิสราเอล แท็กทีมกัน บุกโจมตีเมืองหลวงและเมืองท่าของเยเมน ไปพร้อมๆกันเลย ทั้งทางอากาศและทางทะเล หนังสือพิมพ์ The Times of Israel นะคะ ออกมาปฏิเสธทันทีว่า อิสราเอลไม่ได้เกี่ยวข้องนะ อิสราเอลไม่ได้เข้าร่วมโจมตีนะ อ้างแหล่งข่าวจากอิสราเอลยืนยันเรื่องนี้ และก็รายงานว่าการโจมตีเยเมนนั้นดำเนินการโดยกองกำลังพันธมิตรที่นำโดยสหรัฐไม่ใช่อิสราเอล สื่ออิสราเอลอีกฉบับหนึ่งบอกว่าอิสราเอลเองไม่พร้อมจะงัดข้อกับเยเมน และก็ปฏิเสธว่ารุกครั้งใหญ่ที่ผ่านมาเมื่อสุดสัปดาห์เขาไม่เกี่ยว เมื่อเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ สำนักข่าวของเยเมนเป็นของรัฐบาลนะ สำนักข่าวซาบารายงานว่าเครื่องบินรบอเมริกันอังกฤษ รุกรานโจมตีพื้นที่ของเยเมน แถบภูเขาอัตตัน อยู่ทางตอนใต้ของเมืองหลวงนะคะ เมืองหลวงของเยเมนก็คือซานา โจมตีสองครั้งซ้อน แล้วก็โจมตีเมืองท่าโฮไดดะด้วย เซนคอม เซนคอมนี่ของอเมริกาค่ะ ก็ออกมาแถลง เซนคอมคือใคร คือหน่วยบัญชาการทหารสหรัฐภาคกลาง กินพื้นที่นะคะ เอ่อ หน่วยเนี้ยรับผิดชอบเขต ตะวันออกกลาง เอเชียกลาง และบางส่วนของเอเชียใต้ เซนคอมได้ออกมาเผยแพร่แถลงการณ์นะคะ ที่เว็บไซต์ขององค์กร เว็บไซต์แล้วก็เอ่อ X นะคะของเขาบอกว่าประกาศบุกเยเมน แล้วก็บอกว่าโจมตีคลังเก็บขีปนาวุธและศูนย์ควบคุม ตลอดจนการสั่งการทางทหารของกลุ่มฮูตี หรือขบวนการอันซาลอของเยเมน อเมริกาหรือตะวันตกยังคงเรียกฝ่ายตรงข้ามว่ากลุ่มกบฏฮูตี หรือขบวนการอันซาลอทั้งๆที่ตอนนี้มันเป็นศึกระหว่างอเมริกากับกองทัพเยเมนค่ะ ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มฮูตี โฆษกที่ออกมารายงานก็เป็นโฆษกของกองทัพเยเมน อันนี้เกี่ยวกับประเด็นเครื่องบินขับไล่ F-18 ของสหรัฐตกในน่านน้ำทะเลแดง ทางเซนคอมบอกว่า ถูกยิงตกด้วยอุบัติเหตุการยิงของพวกเดียวกันเอง คือบอกว่าอุบัติเหตุมีความขัดข้อง และนักบินสองคนดีดตัวออกจากเครื่องบินได้สำเร็จ สรุปว่าอเมริกาบอกว่าที่ตกทะเลเพราะอุบัติเหตุนะคะ ระบบติดตามเรดาร์นั้นจริงๆแล้วมัน error หรือมันอะไร หลายฝ่ายนะคะในหลายฉบับทั้งสื่อหลักและโซเชียลมีเดียไม่เชื่อวิพากษ์วิจารณ์การแถลงของเซนคอมเลยว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง ที่เรดาร์หรือระบบติดตามของบินรบสหรัฐจะ error จะพลาดจนกระทั่งยิงกันเอง แม้ว่าทหารจะปลอดภัยก็ตาม เขาไม่เชื่อนะคะ เขาบอกว่าระบบเรดาร์ของอเมริกานะติดที่เครื่องบินอ่ะมันก็เหมือนอุปกรณ์ติดตามติดป้ายชื่อ อุปกรณ์หรือเครื่องบินรบหรืออะไรก็ตามที่อยู่ในอากาศ มีการวิพากษ์วิจารณ์มากว่าการประกาศของเซนคอมไม่สมเหตุสมผล เพราะระบบติดตามเรดาร์ของสหรัฐมันเหมือนกับการเอาป้ายชื่อไปติดที่อุปกรณ์ในอากาศนั้นๆ มันมีคนควบคุมด้วย มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเป็นอุบัติเหตุหรือผิดพลาด มันหมายความว่าเรดาร์สหรัฐระบบติดตามระบบอ่านเรื่องพวกนี้มันห่วยขนาดไหนถึงยิงกันเอง เขาบอกว่ามันน่าจะมีอะไรเกิดขึ้น และเมื่อกันพยายามปกปิด วันต่อมารุ่งขึ้นเลยค่ะ กองทัพเยเมนออกมาแถลงทันที พลจัตวายายาซารี เขาเป็นโฆษกกองทัพเยเมนนะคะ เขาบอกว่าในฐานะส่วนหนึ่งของการป้องกันชาวปาเลสไตน์ และตอบสนองต่อการโจมตีฉนวนกาซาและเยเมนของสหรัฐและพันธมิตร กองทัพของเยเมน สามารถโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Truman ของกองทัพสหรัฐได้ด้วย แล้วก็โจมตีเรือพิฆาตอเมริกันหลายลำเสียหายมาก เขาบอกว่าปฏิบัติการครั้งนี้ดำเนินการด้วยขีปนาวุธร่อน เจ็ด ลูก โดรน สิบเจ็ด ลำ ขณะที่เรือพิฆาตกำลังพยายามตอบโต้ขีปนาวุธและโดรนของเยเมนนะคะ ปรากฏว่าเครื่องบินรบ เอฟ สิบแปด ของสหรัฐหนึ่งลำถูกยิงตก เขายืนยันว่าเยเมนยิงนะคะ ซารียืนยันว่าผลจากการปฏิบัติการของเราทำให้เครื่องบินรบศัตรูโดยส่วนใหญ่ออกจากน่านฟ้าเยเมน มุ่งหน้าไปยังน่านน้ำสากลของทะเลแดงเพื่อปกป้องเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐก็คือทรูแมนนั่นแหละกำลังดุเดือดเลยอยู่ภายใต้การทำลายล้างโดยกองทัพเรือเยเมน การต่อสู้ที่ดุเดือดนี้แหละที่ทำให้การโจมตีดินแดนเยเมนของสหรัฐและพันธมิตรล้มเหลว และเรือ ยู เอส เอส Truman ต้องล่าถอยค่ะ ถอย ออกไปทางตอนเหนือของทะเลแดงน่าจะทะลุออกเมดิเตอร์เรเนียนเลย หลังถูกโจมตี ถ้าไม่โดนโจมตีไม่เสียหายจะหนีไปทำไม อันนี้เป็นข้อสังเกตนะคะ นายพลซารียังเน้นย้ำอีก กองทัพเยเมนประกาศถึงความสำเร็จในการเผชิญหน้าและต่อต้านการรุกรานของสหรัฐและอังกฤษ และยืนยันด้วยว่าพร้อมที่จะต่อต้านความโง่เขลาของสหรัฐอังกฤษและอิสราเอลอย่างถึงที่สุด เราเรียกสั้นๆนะคะ สามอ อเมริกาอังกฤษอิสราเอล ทางด้านเยเมนก็ยืนยันว่าการต่อต้านรุกรานต่อเยเมนนั้น สามอ ค่ะ ไม่ใช่แค่สหรัฐและอังกฤษ ก็คือทั้งสหรัฐอังกฤษอิสราเอลมีส่วนร่วมทั้งสิ้น ยังบอกอีกนะคะบอกว่าเยเมนขอใช้สิทธิ์อย่างเต็มที่ในการปกป้องประเทศของตัวเอง และสนับสนุนการต่อสู้ของชาวปาเลสไตน์จนกว่าจะสิ้นสุดการยึดครองฉนวนกาซาและยุติการปิดล้อมปาเลสไตน์อย่างสมบูรณ์ ในมุมมองของเยเมนเขาไม่ได้มองว่าแค่อิสราเอลนะคะ ที่รุกรานกาซารุกรานเยเมนอยู่ แต่จริงๆก็คือสหรัฐสหราชอาณาจักรและอิสราเอลนั่นแหละ สรุปภาพรวมก็คือกองทัพเยเมนสามารถขัดขวางการบุกโจมตีของอเมริกาและอังกฤษได้สำเร็จ ที่จริงก็มากันครบทีมนะคะ สามอนั่นแหละ อเมริกาอังกฤษอิสราเอล พอแพ้ปรากฏว่าอิสราเอลรีบซิ่ง บอกว่าปฏิเสธไม่เกี่ยวข้องด้วย สื่ออิสราเอลฟันธงเลยนะคะว่า อิสราเอลไม่พร้อมงัดข้อกับเยเมนโดยตรง ศึกข้างหน้ายังสาหัสเหมือนชนะ แต่ไม่เบ็ดเสร็จค่ะ มันไม่เบ็ดเสร็จจริง เพราะยังลุยกันอยู่ทั้งในฉนวนกาซาชายแดนเลบานอน และยังเพิ่มตอนนี้พื้นที่ที่ซีเรียอีกด้วย การที่เยเมนประกาศความสามารถ สามารถสอยเครื่องบิน เอฟ สิบแปด ตก แล้วก็ทำให้เรือ ยู เอส เอส Harry Truman เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐรวมทั้งกองเรือพิฆาตที่มาคุ้มกันถึง สี่ ลำนะคะ ถอนทัพที่จริงเรือพิฆาตเราได้รายงานไปแล้วนะคะ มีสิทธิ์จมเพราะเสียหายมาก เยเมนยืนยันว่ายิงเข้าเป้าทุกดอกค่ะ นอกจากนี้โฆษกกองทัพเยเมนยังเตือนถึงการยกระดับการรบเพิ่มเติม เพื่อปกป้องเยเมนและสนับสนุนปาเลสไตน์อย่างถึงที่สุด ที่จริงผู้นำกลุ่มอันซาลอบอกว่าเยเมนเปิดฉากทำสงครามก็สามอแล้ว ไม่ใช่การตอบโต้ค่ะ เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยมีโอกาสทำงานรับใช้ประเทศชาติและประชาชนไทยอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาสนับสนุนเราบริจาคตรงเข้าบัญชีของเรา สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี สามศูนย์สอง สองเก้าแปด เก้าแปดสี่แปด ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ